สภาสีวิตาชาตินังทิพมันตาคทังวิยะ ยังนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อาณาเขตมิสัพพทะสัพพทาสัพพาปานินัง สัพพโสปินิวาเรติ ปริตันตัมพนามะเห วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเม สัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา อาปาตะเกหิเมเมตังเมตังทวิปาตะเกหิเม จตุปเทหิเมเมตังเมตังบหุปเทหิเม มามังอาปาทโกหิงสิมามังหิงสิทวิปาทโก มามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสเบสตาสเบปานาสเบภูตาจะเกวราสเบปัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมะ อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิกุณนาภีสรภูมูสิกากตาเต รักขากตาเต ปริตาปฏิกมันตุภูตานิสุหังนโมภควะโต นะโมสัตตนัง สัมมาสัมพุทธานัง